ลุงดวง อายุ50 ปีเศษ ขาเป๋ข้างหนึ่งเพราะถูกต้นไม้ล้มทับเมื่อตอนเป็นหนุ่ม แต่ยังสามารถเดินขยเยกขยเยกไปไหนมาไหนได้ แกอาศัยอยู่กับลูกชายคนเดียว ชื่อเจ้าใจในเรือนไม้หลังเล็กๆที่หมู่บ้านเชิงดอยดำ เจ้าใจเป็นลูกชายที่มีความกตัญญูกตเวที แม่ตายจากไปตอนที่เขาอายุได้18ตอนแม่ตายเขาบวชเณรอุทิศบุญให้แม่เดือนหนึ่ง หลังจากนั้นจึงสึกออกมาหาอยู่หากินเลี้ยงดูพ่อผู้ให้กำเนิดของตน ชาวบ้านเชิงดอยดำทั้งหลายต่างเมตตาเอ็นดูในความดี หลายๆคนพูดชื่นชมให้ลุงดวงผู้เป็นพ่อได้ฟังว่า ดวงเอ้ย เจ้าใจลูกชายของสูนี่มันเป็นคนดีนักเหล้ายาไม่ยุ่งเกี่ยวขยันขันแข็งทำการงาน เป็นลูกกตัญญู ลุงดวงผู้เป็นพ่อเมื่อได้ฟังคำสรรเสริญของชาวบ้านแล้ว ก็แสนจะปลื้มอกปลื้มใจในตัวลูกชายของตน และหวังว่าจะได้พึ่งพิงยามแก่ชรา แต่แล้วจู่ๆเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ตอนบ่ายวันหนึ่ง เจ้าใจได้นำเห็ดโคนซึ่งได้จากป่าไปขายที่ตลาดประจำตำบล ครั้นเมื่อขายแล้วก็หาซื้อของกินว่าจะเอามาฝากพ่อ ขณะที่เดินหาซื้อของมีอันธพาลเป็นลูกชายกำนันประจำตำบล ชื่อเจ้าหานและลูกสมุนสองคนกำลังเมาเดินสวนมา พวกมันกลางกันเต็มที่ส่งเสียงเอะอะระรานผู้คน ถ้าเป็นหญิงสาวก็จะพูดจาแทะโลม หากเป็นชายก็จะพูดยียวนท้าทายหาเรื่องต่อยตี เฮ้ย มองหน้าข้าทำไมวะ ไม่เคยเห็นเหรอ เจ้าหานหาเรื่องทันทีเมื่อเห็นเจ้าใจกำลังจะเดินสวนไป เจ้าใจชะงักเหลียวไปมอง เห็นนักเลงสามคนกำลังจ้องหน้ายิ้มเยาะในตาของพวกมันทะมึงถึงเหมือนหมาบ้า ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้คน เจ้าใจรับรู้ถึงภัยของอันธพาลจึงตัดสินใจก้าวเดินหนีไม่พูดโต้ตอบ แต่ก็ยังช้ากว่าลูกสมุนเจ้านักเลงโตที่กางแขนกั้นไว้และขู่ว่า สูยังไปไม่ได้ ต้องยกมือไหว้ลูกพี่ข้าก่อน ไม่งั้นมีเรื่องแน่ ทำไมล่ะพี่ชาย ทำไมต้องไหว้ เจ้าใจถามพลางยิ้มให้อย่างใจเย็น ก็สูบังอาจมองหน้าลูกพี่ของข้า แสดงว่าสูอยากมีเรื่อง อยากลองดี พวกมันสองคนตะคอกคมคูอีก ในขณะที่เจ้าหานผู้เป็นลูกพี่ก็ถลึงตาเบ่งอวดบารมี เฮาจะกลับบ้าน เฮามาซื้อของ เฮาบ่ได้มาหาเรื่อง เจ้าใจพยายามบอกพวกมันแล้วเดินหลบไปอีกทางทันใดนั้นเจ้าคนหนึ่งก็พุ่งเข้าผลักอย่างแรงจนเจ้าใจเซถลาล้มลงเจ้าใจสุดที่จะทนต่อไปได้เขาลุกขึ้นแล้วถีบเจ้าคนที่ผลักเขาจนมันหงายหลังล้มลงเช่นกันแล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นอย่างชุลมุนเจ้าใจแม้จะมีเพียงคนเดียวแต่ก็พยายามสู้อย่างสุดฤทธิ์ไม่ยอมถูกข่มเหงทั้งเตะต่อยถีบจนสมุนเจ้านักเลงโตถอยกรุดกรูดไม่อาจจะต้านทานฝ่ายเจ้าหาญนักเลงโตพอเห็นลูกสมุนกำลังเพลี่ยงพล้ำมันก็กระชากมีดเหน็บยาวออกมาแล้วปรีเข้าแทงจนเจ้าใจทรุดฮวบลงเหล่าผู้คนในตลาดที่เห็นเหตุการณ์พากันหวีดร้องด้วยความตื่นตระหนก เจ้าหาญนักเลงโตพอแทงเจ้าใจแล้วก็พาลูกสมุนหลบออกจากตลาดไปทันที ชาวบ้านพยายามช่วยเหลือแต่เจ้าใจผู้น่าสงสารไม่อาจทนพิษบาดแผลได้นอนสิ้นใจอยู่กลางตลาดนั่นเอง ลุงดวงเมื่อรู้ข่าวร้ายแกก็วิ่งขยเยกขยเยกมาดูศพของลูกชายด้วยความโศกเศร้าแกกอดศพลูกแล้วสะอื้นให้น้ำตาไหลพรากอาบแก้ม ใครใครฆ่าลูกของข้า แกร้องถาม เจ้าหาลูกกำนันมันเป็นคนแทงลูกน้องของมันอีกสองคนชื่อเจ้าผำกับเจ้ากอก็ช่วยกันรุม คนที่เห็นเหตุการณ์บางคนเล่าให้ฟัง ลุงดวงร่ำไห้ใจจะขาดปานว่าดวงใจกำลังจะแตกสลายแกนำร่างของลูกกลับบ้านกอดศพลูกแล้วพูดว่า ลูกเอ๋ยพ่อจะแก้แค้นใครที่ทำกับลูกมันจะต้องได้รับการตอบแทนอย่างสาสม เหล่าญาติและชาวบ้านเชิงดอยดำได้เห็นได้ยินแล้วต่างพากันสะเทือนใจที่เจ้าใจคนดีคนทำมาหากินต้องมาตกเป็นเหยื่อของเหล่าอันธพาลจึงพากันสาปแช่งให้พวกมันจงมีอันเป็นไป ศพของเจ้าใจถูกเผาในวันต่อมาหลังจากเผาศพลูกชายผู้เป็นเสมือนดวงใจของตนแล้วลุงดวงเดินกระเพกกระเพกไปหากำนันแล้วร้องเรียนว่า พ่อกำนันลูกชายของสูแทงลูกเขาตายพ่อกำนันจะว่ายังไง ก็ลูกของสูมาหาเรื่องก่อนลูกข้าจึงต้องป้องกันตัว ลูกกำนันนั่นแหละหาเรื่องลูกเฮา มันกับลูกน้องอีกสองคนรุมต่อยรุมตีก่อนพอลูกเฮาสู้มันก็ใช้มีดแทงคนในตลาดเขาเห็นกันหลายคน ลุงดวงบอกเสียงสั่นหวั่นไหว เฮ้ย อย่ามาใส่ความลูกข้านะ มีพยานไหม ไปตามมันมายืนยันต่อหน้าข้าสิ หากใครเป็นพยานเท็จข้าจะจับมันเข้าคุกให้หมด ท่านเจ้าเมืองก็คุ้นเคยกับข้าดี ข้าไม่กลัวหรอกเว้ย กำนันตะคอกแสดงอำนาจบาตรใหญ่ข่มขู่ลุงดวง ลุงดวงจนปัญญาที่จะโต้แย้ง แกเป็นชาวบ้านตาดำๆที่ยากจนไม่มีอิทธิพลจึงเดินคอตกกลับบ้านด้วยความแค้นใจ นั่งเหม่อลอยอยู่คนเดียวตลอดวันคืน แกเฝ้าครุ่นคิดหาทางแก้แค้นเหล่าฆาตกร แต่คิดเท่าไหร่ก็ไม่เห็นหนทาง เพราะตัวเองอายุมากแล้ว อีกทั้งขาก็ไม่ดี ไม่มีกำลังที่จะไปต่อสู้กับเหล่าอันธพาลซึ่งยังอยู่ในวัยหนุ่มพวกนั้นได้ ดังนั้นความแค้นความพยาบาทของแกจึงฝังอยู่ในใจเรื่อยมาไม่เคยลืม คืนวันผ่านพ้นไปนานถึง2 ปี ต่อมาวันหนึ่งในกลางฤดูฝน ลุงดวงเดินกระเพกกระเพกขึ้นไปหาขุดหน่อไม้และหาเห็ดบนดอย แต่แล้วลมพายุก็พัดปั่นป่วน ฟ้าร้องคำราม ฝนใหญ่ทำท่าจะตกลงมา ลุงดวงเห็นท่าไม่ดีจึงได้มองหาที่หลบ เผอิญบริเวณนั้นมีถ้ำเล็กๆอยู่ถ้ำหนึ่งจึงรีบเข้าไป ขณะที่แกนั่งกอดเข่าเจ้าจุกอยู่ปากถ้ำ แกมองเห็นหีบไม้เก่าโบราณใบหนึ่งซุกอยู่ในซอกหิน ด้วยความสงสัยและอยากรู้ แกจึงดึงมันออกมาแล้วเปิดฝาออกมาดู ก็ได้เห็นว่ามีคัมภีร์ใบลาน3ผูก เป็นภาษาอักษรธรรมล้านนา ผูกแรกเป็นคำเทศคำสอนทางศาสนา ผูกที่2เป็นตำรายาสมุนไพร ส่วนผูกที่3เล็กที่สุดเป็นตำราคาถาอาคม ลุงดวงสนใจใบลานผูกที่3จึงลองเปิดออกอ่าน เห็นมีคาถาอยู่มากมายหลายประการ เช่นคาถาเป่าแก้โรคปวดหัว คาถาเป่าสะเดาะกุญแจ คาถาอยู่ยงคงกระพันเป็นต้น แต่มีอยู่คาถาหนึ่งที่ลุงดวงเห็นแล้วเกิดความสนใจเป็นพิเศษ คาถานั้นชื่อว่าคาถาเสกหุ่นผีสู้ศัตรู รายละเอียดของคาถาเขียนบอกไว้ว่าหากจะทำหุ่นผีสู้ศัตรู ผู้เรียนจะต้องไปหาดินจากป่าช้ามาให้ครบ7แห่ง เมื่อได้แล้วให้นำมารวมกันปั้นเป็นรูปหุ่นผีจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้ตามความต้องการของตน เมื่อปั้นแล้วก็ให้นำมาทำพิธีปลุกเสกทุกๆตอนเที่ยงคืนวัน8ค่ำและ15ค่ำวิธีปลุกเสกก็ให้ท่องคาถาปลุก108จบแล้วเป่าลงไป3หนในแต่ละครั้งทำติดต่อกัน3เดือน หากทำครบถ้วนแล้วครั้งสุดท้ายหุ่นปั้นผีนั้นจะเกิดอิทธิฤทธิ์มีจิตวิญญาณผู้เป็นเจ้าของสามารถสั่งบังคับให้มันไปทำลายศัตรูผู้ร้ายได้ตามความต้องการของตน แต่มีข้อแม้ว่าให้ทำลายเฉพาะคนชั่วร้ายห้ามทำอันตรายเหล่าคนดีหากฝ่าฝืนอาถรรพ์ของหุ่นผีจะสะท้อนกลับสร้างความพินาศแก่ตนเอง ลุงดวงรับรู้ถึงอาถรรพ์ของคาถาตามที่บ่งไว้ในคัมภีร์นั้นแล้วความคิดบางประการก็ผุดวาบขึ้นมา โอ้ดีละข้าจะใช้คาถานี้แก้แค้นให้ลูกชายของข้าข้าจะลองพยายามดู แล้ววันต่อมาลุงดวงก็ดั้นด้นไปหาดินในป่าช้าแม้จะต้องเดินไปไกลตลอดทั้งวันแกก็ภาคเพียรพยายามในที่สุดก็ได้ครบ7แห่งนำมาปั้นเป็นรูปหุ่นผีหน้าตาน่ากลัวตนหนึ่งสูงประมาณคืบ จากนั้นก็ทำพิธีปลุกเสกตามคัมภีร์อย่างเคร่งครัดตั้งอกตั้งใจและเชื่อมั่นจนครบ3 เดือน แล้วในที่สุดสิ่งน่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นคืนสุดท้ายของพิธีเจ้าหุ่นผีก็บังเกิดอิทธิฤทธิ์มันขยายตัวสูงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นกลายเป็นผีตัวดำทะมึนยืนจังก้าลุงดวงใจเต้นระทึกแต่ก็ควบคุมสติได้แกบังคับให้มันปรากฏตัวแล้วก็บังคับให้มันหายไปหลายครั้งหลายหนจนเกิดความเชี่ยวชาญในอาคม ข้าเสกหุ่นผีได้สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วคาถาในคัมภีร์เป็นความจริง ลุงดวงแสนจะดีใจและตื่นเต้นรีบจุดธูปดอกหนึ่งไปปักบนลานดินหน้าเรือนแล้วอธิษฐานบอกดวงวิญญาณของเจ้าใจลูกชายผู้ล่วงลับจากไปของตนว่า เจ้าใจลูกพ่อจงรับรู้ด้วยนะลูกเอ๋ยบัดนี้พ่อมีวิธีแก้แค้นให้ลูกแล้วต่อจากนี้ไปพ่อจะตามล่าเจ้าฆาตกรทั้ง3 คน บอกแล้วก็เตรียมตัวไปทวงแค้นให้ลูกชาย ลุงดวงชายชราขากระเพกสะพายย่ามใบใหญ่เที่ยวสืบเสาะค้นหาแหล่งที่อยู่ของเหล่าฆาตกรทั้ง3 คนแล้วในที่สุดวันหนึ่งแกก็ได้รู้แหล่งกบดานของเจ้าหาลูกชายกำนันเป็นคนแรกมันหนีไปกบดานอยู่กับญาติที่บ้านแสนไหไกลจากเขตดอยดำมากจะต้องเดินข้ามภูดอยไปหนทางก็ยากลำบากแต่ด้วยแรงแค้นทำให้ลุงดวงดั้นด้นไปจนถึงหมู่บ้านที่เจ้าหานอาศัยอยู่แกไปสอบถามชาวบ้านว่า เจ้าหานลูกชายกำนันเสาอยู่ที่ไหน ชาวบ้านคนหนึ่งก็บอกว่า โน้นบ้านมันอยู่ทางโน้นหลังใหญ่ๆกว่าหลังอื่นนั่นแหละเป็นบ่อนการพนันเล่นกันทั้งวันและคืน ลุงดวงเมื่อรู้แล้วก็อดทนรอคอยอยู่จนกระทั่งมืดค่ำจึงเดินกระเพกกระเพกเข้าไปยังเรือนหลังนั้น ได้เห็นนักการพนันหลายคนทั้งชายหญิงมั่วสุมกันอยู่จุดตะเกียงเจ้าพายุสว่างโพลงบริเวณลานใต้ถุนเรือน ชายชราเดินเข้าไปเมียงเมียงมองมองอยู่ครู่หนึ่งก็ได้เห็นเจ้าหานนั่งอยู่ในวงไพ่แกจ้องดูมันด้วยความแค้นดวงตาวาวโรดของแกมีพลังทำให้เจ้าหานสัมผัสได้มันสะดุ้งหันมามองแต่มันจำแกไม่ได้ มันตะคอกใส่แกขึ้นว่า มองข้าทำไมลุง สูจำข้าไม่ได้เหรอเจ้าหานข้าคือพ่อของเจ้าใจที่สูแทงตายกลางตลาดเมื่อ2 ปีก่อน วันนี้ข้าจะมาทวงแค้นให้ผีลูกชายของข้า ลุงดวงบอกมันด้วยเสียงที่ดุดัน เจ้าหานนักเลงโตพอรับรู้ที่มาของชายชราขากระเพกมันก็ผุดลุกขึ้นกระชากมีดพกออกมาจากเอวคนที่เล่นการพนันกันอยู่ต่างวงแตกกระโจนหลบกันไป อ๋อจำได้ละแต่แกคิดผิดแล้วตาเฒ่าบังอาจบุกรุกเข้ามาถึงเรือนของข้าดีละจะได้ส่งให้ไปอยู่กับลูกชายของแกอีกคนมาเลยมีอาวุธอะไรก็เอาออกมาสู้กัน เจ้าหานฆาตกรหัวเราะลั่นดูหมิ่นท้าทายมันคิดว่าแกเป็นคนเฒ่าคงไม่พอมือของคนหนุ่มอย่างมัน ลุงดวงล้วงหุ่นผีออกจากย่ามบริกรรมมนต์เป่าลงไปเจ้าหุ่นผีพุ่งวูบออกจากมือกลายร่างเป็นอมนุษย์ตัวดำทะมึนดวงตาลุกโชนดุร้าย จัดการมันมันคือฆาตกรที่ทำลายชีวิตลูกของข้า ลุงดวงร้องสั่งเจ้าหุ่นผีคำรามเสียงสยองเดินทื่อเข้าหาศัตรูทันทีผู้คนที่ยืนห้อมล้อมอยู่พากันตกตะลึงในภาพที่เห็น เจ้าหานถอยหลังกรูดกรูดมือที่กำมีดสั่นพับพับยังขวัญหายทำท่าจะหาทางกระโดดหนีแต่ก็ช้าไปแล้วประพริบตาเดียวเท่านั้นหุ่นผีก็พุ่งเข้าถึงตัวมันใช้มือข้างหนึ่งตะปบที่ลำคอแล้วกระชากบิดอย่างแรงพลางยกขึ้นจนตัวลอยเจ้าหานร้องได้เพียงคำเดียวว่าโอ้ยครั้งเดียวเท่านั้นมันก็ถูกหุ่นผีทุ่มกลับลงพื้นเสียงดังสนั่น เจ้าหุ่นผีพอจัดการเจ้าหานได้แล้วก็หันไปมองดูเหล่านักการพนัน 6-7 คนด้วยแววตาที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านักการพนันร้องลั่นหายจากตกตะลึงเพ่นหนีกันไปคนละทิศคนละทาง ลุงดวงเรียกหุ่นผีของตนกลับมันหายวับกลายร่างคืนเป็นหุ่นดินนอนนิ่งอยู่เบื้องหน้าแกก้มหยิบมันใส่ย่ามจ้องดูเจ้าหานด้วยความสะใจแล้วเดินกระเพกกระเพกลับหายไปในความมืดปล่อยเรื่องราวอันน่าพิศวงให้กับคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างเล่าลือกันไป หลังจากนั้นอีกประมาณ10 กว่าวันที่หมู่บ้านปางควายซึ่งเป็นที่อยู่ของเจ้าผำลูกสมุนอีกคนของเจ้าหาน เจ้าผำหลังจากช่วยกันรุมทำร้ายเจ้าใจลูกชายของลุงดวงแล้วมันก็มาหลบอยู่ที่ปางควายดำรงชีพเป็นลูกจ้างเฝ้าไร่ให้กับพ่อเลี้ยงคนหนึ่ง ประมาณ2 ทุ่มเจ้าผำกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน2 คน มันจุดตะเกียงน้ำมันดวงหนึ่งตั้งไว้กลางวงทันใดนั้นลุงดวงก็ปรากฏตัวให้มันเห็นแกถามมันด้วยความแค้นขึ้นว่า เจ้าผำสูจำข้าได้ไหม เจ้าผำสะดุ้งหันขวับมามองด้วยในตาที่ตื่นตะลึงและตกใจมันลุกพรวดอุทานขึ้นว่า ลุงดวง ลุงดวงเหรอ เออข้าเองพ่อของเจ้าใจคนที่สูและเพื่อนอีก2 คนรุมทำร้ายจนตายยังไงเล่าคืนนี้ข้าจะมาแก้แค้นให้ลูกชายของข้าจงรู้ไว้ด้วยเจ้าหานลูกพี่ของสูมันตายแล้ว ลุงดวงตวาดยังโกรธแค้นฝ่ายเจ้าผำมันก็ไม่ทิ้งนิสัยเดิมหันไปกระชากดาบที่พิงไว้กับฝากระท่อมมากวัดแกว่งส่วนเพื่อนของมันอีก2 คนซึ่งไม่รู้อิโนอิเนก็พากันกระโจนหลบถอยออกไปยืนดูเหตุการณ์ ลุงดวงว่าพี่หานลูกพี่ของข้าตายแล้วเหรอ ใช่มันตายแล้วรายต่อไปคืนนี้ก็คือสู ไม่มีทางลุงดวงลุงนั่นแหละจะเอาชีวิตไม่รอดแก่ป่านนี้แล้วจะมีกำลังสู้กับข้าได้อย่างไร เจ้าผำหัวเราะส่งเสียงเยาะเย้ยแต่ลุงดวงไม่โต้ตอบให้เสียเวลาแกปล่อยหุ่นผีเข้าใส่พอหุ่นผีปรากฏตัวเจ้าผำก็ร้องลั่นถอยหลังหนีด้วยความกลัวจนสุดชีวิตแต่ก็ช้าไปแล้วพอตัวของมันไปติดกับบานประตูกระท่อมหุ่นผีก็เข้าถึงตัวบีบคอของมันจนแน่นิ่งแล้วโยนลงจากกระท่อมเพื่อนที่กินเหล้าอยู่ด้วยกันก็เพ่นหนีอย่างขวัญหาย ลุงดวงครั้นแก้แค้นคนที่ทำร้ายลูกชายของแกรายที่สองได้สำเร็จแล้วแกก็เดินฝ่าความมืดออกตามล่าเจ้าก่อซึ่งเป็นฆาตกรรายสุดท้ายต่อไป จะกล่าวฝ่ายเจ้าก่อหนีไปอยู่ที่เปียงหลวงมันได้ยินข่าวการจบชีวิตอย่างสยองของเจ้าหาญและเจ้าผำแล้วก็บังเกิดความสะดุ้งกลัวและรับรู้ว่ารายที่สามก็คงจะต้องเป็นตัวของมันเจ้าก่อหวาดกลัวมากมันไปอาศัยหลบซ่อนอยู่ในปางไม้กลางดงแห่งหนึ่งรับจ้างเป็นคนงานอาศัยค่าแรงพอได้กินไปวันๆแล้วกลางดึกคืนวันหนึ่งขณะที่มันกำลังนอนหลับอยู่ที่เพิงพักก็มีเสียงร้องเรียกดังมาว่า กอ กอลุกออกมาหาข้าหน่อยข้ามีธุระจะพูดกับสู เจ้าก่องัวเงียตื่นคิดว่าเพื่อนคนงานด้วยกันมาร้องเรียกหาจึงจุดตะเกียงชูส่องออกไปมอง ครั้นพอได้เห็นมันก็ต้องชะงักเพราะคนที่มาเรียกไม่ใช่เพื่อนคนงานแต่กลับเป็นชายชราผมขาวคนหนึ่งยืนทำหน้าทะมึงทึงอยู่ สูจำข้าได้ไหมเจ้ากอไม่เจอกัน2 ปีกว่าลืมเขาหน้าข้าแล้วหรือยังไง ใคร ลุงเป็นใคร มันถามด้วยความแปลกใจระคนกับความกลัว ข้าชื่อดวงพ่อของเจ้าใจที่สูกับเจ้าหานและเจ้าผำรุมทำร้ายยังไงเล่าเจ้าสองคนนั่นตายแล้วคืนนี้จะเป็นคราวของสูจงเตรียมตัวเถอะข้าจะมาแก้แค้นให้ลูกชายของข้า เจ้าก่อใจหายวาบนึกถึงอดีตกรรมความเป็นนักเลงอันธพาลของตนมันไม่คิดสู้กระโจนหนีออกจากเพิงพักหลังนั้นในทันทีแต่ก็ไปไม่รอดเพราะหุ่นผีของลุงดวงพุ่งวูบเข้าขวางหน้าเจ้าก่อร้องโหยหวนสุดเสียงแล้วเงียบไปจบชีวิตชดใช้กรรมที่มันเคยทำข่าวการตายยังลึกลับของเจ้าหานเจ้าผำและเจ้าก่อถูกเล่าลือไปปากต่อปากแต่ไม่มีผู้คนชาวเชิงดอยดำคนใดจะเห็นใจสงสารทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันตายซะก็ดีหากพวกมันยังอยู่หมู่เฮาชาวบ้านจะเดือดร้อน ส่วนลุงดวงหลังจากแก้แค้นให้ลูกชายผู้เป็นที่รักหนังแก้วตาดวงใจของแกได้สำเร็จแล้วแกก็ทิ้งบ้านทิ้งเรือนออกบวชเป็นตาชีปะขาวเดินธุดงค์จาริกไปกับพระธุดงค์รูปหนึ่งมุ่งหน้าไปทางอำเภอปายแม่ฮ่องสอนแล้วสูญหายไปไม่กลับมายังหมู่บ้านเชิงดอยดำอีกเลย จึงมีเพียงแต่ตำนานเรื่องเล่าของหุ่นผีมรณะของแกที่ผู้คนยังคงจดจำและเล่าขานสืบต่อกัน มา